สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับและนี่คือถ้วยฟุตบอลแชมป์ English Premier League คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆนะฮะกล้องฮะคุณเข้ามาดูคุณจะเห็นเลยนะครับว่าฤดูกาลล่าสุดนี่ครับ สองพันสิบห้า ถึง สิบหก นี่ครับนี่คือเลสเตอร์ซิตี้นี่คือถ้วยของแท้ที่นักฟุตบอลทุกคนหวังจะ ผมอยู่อังกฤษแต่หัวใจผมเป็นไทยครับวันนี้ชอทเด็ดฟุตบอลไทยคู่ใหญ่นะครับบางกอกกลาสเจอกับทางด้านของแบงคอกและมีอะไรเด็ดๆอีกเราจัดไปในสามที่สุด Number three ส่งตรงจากราชบุรีนพพลผลอุดมกองกลางส่งไกลจัดไป ราชบุรีชนะตำรวจ หนึ่งศูนย์ อันดับสองเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยแตะยัดเสาไกล กลายเป็นนักบอลคนที่สามที่ยิงครบหนึ่งร้อยลูกในไทยลีกเมืองทองชนะโคราช สองศูนย์ ผ่านไปหกนัดชนะรวดเป็นจ่าฝูงนี่ได้กำลังใจดีจากลูกชายครับ และเด็ดสุดต้องบิ๊กแมตช์ครับกระต่ายโหดบางกอกกลาสในชุดเขียวรัวสามสวยสวยสวยยาสมีคัมโปสตัวรุกโบลิเวียปั่นฟรีคิก บีจีทุกส่องมีเสียวโตติกองกลางสเปน และชาตรีฉิมทะเลซัดเสียบเสา บีจีชนะแบงคอกสามต่อสองอยู่ที่ห้าส่วนอันดับหนึ่งครับยังคงเป็นเมืองทองนะครับสิบแปดแต้มเต็มนำที่สองเชียงรายสองแต้ม